อาร์ หกศูนย์ศูนย์ อาร์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบหก คือสปอร์ตไบค์ที่หลายคนรอคอยการกลับมาในครั้งนี้เหมือนเป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่า Honda ยังไม่เคยปล่อยให้สายเลือดสปอร์ตระดับซูเปอร์สปอร์ตหายไปจากเส้นทาง ด้วยเอกลักษณ์ความดุความดิบความเฉียบคม และความแม่นยำในการควบคุมที่ยังคงรักษา ดี เอ็น เอ แบบเดียวกับรถแข่งในสนาม MotoGP ทำให้การรีวิวคันนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่การเปิดสวิตช์จนถึงการลองขี่จริงบนถนน เมื่อได้เดินเข้าไปใกล้ CBR หกศูนย์ศูนย์ อาร์ อาร์ สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความก้าวร้าวของดีไซน์ รถทั้งคันถูกออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น พร้อมไฟหน้าที่คมกริบมุมเฉือนทุกส่วนดูคล้ายรถแข่งที่ถูกย่อส่วนออกมาเพื่อวิ่งบนถนนจริง ชิลด้านหน้ามีขนาดพอเหมาะช่วยลดแรงลมได้ดี ลายเส้นบนแฟริงทั้งสองข้างเน้นความดุดันแบบสปอร์ตแท้ๆ และแน่นอนว่า winglet ที่ถูกติดตั้งมาเป็นเอกลักษณ์ในรุ่นใหม่ทำหน้าที่ช่วยสร้างแรงกดให้ล้อหน้ามั่นคงมากขึ้นเมื่อต้องวิ่งด้วยความเร็วสูง ทั้งหมดนี้ทำให้รถดูเหมือนพร้อมจะทะยานออกตัวทุกวินาที ท่านั่งของ CBR หกศูนย์ศูนย์ อาร์ อาร์ ยังเป็นท่านั่งสไตล์สปอร์ตแบบดั้งเดิม คือค่อนข้างหมอบโน้มตัวไปด้านหน้าแต่ไม่ได้ทรมานจนเกินไปอย่างซูเปอร์สปอร์ตยุคเก่า เบาะคนขี่เรียวยาวรับสรีระได้ดี แฟริงสองข้างออกแบบให้เข้ากับสรีระขา ช่วยล็อกตัวผู้ขี่เวลามุดโค้งได้แน่นขึ้น ส่วนแฮนด์จับเป็นแบบแยกซ้ายขวา ทำให้การควบคุมรถมีความแม่นยำมากและตอบสนองได้ไว เหมาะกับสายซิ่งที่ชอบ feel รถแบบรถแข่ง มีความดิบแต่นำสมัยอย่างลงตัว หัวใจสำคัญของ CBR หกศูนย์ศูนย์ อาร์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบ ดี โอ เอช ซี ที่ได้รับการปรับจูนให้ตอบสนองรวดเร็วขึ้น ทำรอบจัดขึ้นและเสียงหวานแบบ สี่ สูบที่หลายคนคิดถึงกลับมาชัดเจนมากกว่าเดิม แรงบิดในรอบต้นถึงกลางมาเร็วการไล่รอบตั้งแต่ หกพัน ไปจนถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด เมื่อบิดคันเร่งเต็มเต็มคุณจะรู้สึกว่ารถพร้อมจะประเคนกำลังแบบไม่ให้หายใจ ความลื่นไหลของกำลังเครื่องยนต์ยังคงเป็นจุดเด่นแบบ Honda โดยเฉพาะเมื่อคุณส่งรถเข้าโค้งพร้อมลากรอบ เสียงเครื่องยนต์แหลมสูงไต่ไปทีละระดับจนเหมือนกำลังขี่รถแข่งจริงๆ ระบบเกียร์เป็นแบบ หก สปีดพร้อม Quickshifter ทั้งขึ้นและลงลดอาการสะดุดระหว่างเปลี่ยนเกียร์ ให้ความต่อเนื่องของแรงไม่ขาดช่วง โดยเฉพาะเวลามุดในโค้งหรือซัดยาวบนไฮเวย์ ฟีลลิ่งของเกียร์ค่อนข้างแม่นชัดและมีน้ำหนักพอดีการเปลี่ยนเกียร์แต่ละจังหวะนุ่มนวลและมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม ถือว่าเป็นระบบที่ช่วยยกระดับความเป็นซูเปอร์สปอร์ตยุคใหม่ได้ดีมาก อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้รถคันนี้ทรงพลังและควบคุมง่าย คือระบบกันสะเทือนที่เลือกใช้ของโชวะทั้งหน้าและหลังด้านหน้าเป็นแบบ บี พี เอฟ หรือ Big Piston Fork ที่ปรับได้เต็มระบบให้การตอบสนองคมและมั่นคงในช่วงเข้าโค้ง ด้านหลังเป็น Pro Link ที่สามารถปรับระดับให้เข้ากับสไตล์การขี่ ไม่ว่าจะแบบถนนเรียบมุดโค้งในเขาหรือวิ่งใช้งานทั่วไประบบกันสะเทือนทั้งหมดนี้ช่วยทำให้รถนิ่งมากขึ้นเมื่อใช้ความเร็วสูง และลดอาการสะบัดของล้ออย่างเห็นได้ชัด ระบบเบรกก็มาพร้อมความมั่นใจด้วยคาลิเปอร์เบรกหน้าแบบ Radial Mount จากโตกิโกดิสคู่ขนาดใหญ่และด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวเบรกหน้าค่อนข้างนิ่งแรงและคมทำให้คุณสามารถกดเบรกหนักได้โดยไม่ต้องกลัวอาการท้ายเหวี่ยงหรือหน้าจมหนักจนควบคุมยาก และมี เอ บี เอส ที่ช่วยเสริมความปลอดภัยในสถานการณ์คับขันหรือบนพื้นผิวถนนลื่น Honda CBR หก ศูนย์ ศูนย์ RR ปี สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยครบชุด ไม่ว่าจะเป็น Traction Control Power Mode Wheelie Control Engine Brake Control และ IMU แบบ หก แกนที่ช่วยประมวลผลการเอียงการกดเบรกและการเร่งเพื่อให้การควบคุมรถแม่นยำและปลอดภัยขึ้น ช่วยให้ทั้งผู้เริ่มต้นและผู้มีประสบการณ์สามารถขี่ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ ที เอฟ ที สีเต็มระบบรายละเอียดชัดเจนแสดงข้อมูลครบทั้งรอบเครื่องความเร็วอุณหภูมิการทำงานของระบบต่างๆ พร้อมโหมดปรับแต่งได้ตามต้องการ ปุ่มควบคุมบนแฮนด์ถูกจัดวางให้ใช้งานง่าย ใช้มือเดียวก็เข้าถึงเมนูส่วนใหญ่ได้อย่างสะดวก ไฟท้ายเป็นเลดดีไซน์เฉียบและดุดันเข้ากับเส้นสายของตัวรถอย่างลงตัว ฟีลลิ่งการขี่ CBR หก ศูนย์ ศูนย์ RR นั้นบอกได้เลยว่าไม่ใช่รถที่ขี่ง่ายสำหรับมือใหม่มากนัก เพราะกำลังของเครื่องยนต์และฟีลลิ่งแฮนด์ที่ค่อนข้างคม ต้องการความคุ้นเคยและความมั่นใจระดับหนึ่ง แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบความดิบความคมความแม่น และความเร้าใจทุกครั้งที่เปิดคันเร่ง รถคันนี้จะตอบโจทย์มากขี่ในเมืองอาจจะมีความไม่อยู่บ้างจากท่านั่งแบบสปอร์ต แต่ถ้าได้วิ่งบนถนนโล่งๆ หรือขึ้นเขาเข้าศอกโค้งรถคันนี้จะปลดปล่อยศักยภาพได้เต็มที่ และทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังควบคุมรถแข่งจริง ๆ ในเส้นทางยาวๆการเร่งแซงทำได้ง่ายมากกำลังมาไวต่อเนื่องยิ่งลากรอบยิ่งแรงตัวรถนิ่งไม่มีอาการส่ายแม้จะใช้ความเร็วสูง เสียงเครื่องยนต์สี่สูบที่หวานกังวานยิ่งทำให้การขี่สนุกขึ้นเหมือนฟังดนตรีที่เข้ากับทุกการเร่ง ทุกการเปลี่ยนเกียร์ Honda CBR หก ศูนย์ ศูนย์ RR ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงสปอร์ตไบค์ระดับกลาง แต่เป็นรถที่สร้างอารมณ์ให้ผู้ขี่ทุกครั้งที่อยู่หลังแฮนด์ มันให้ทั้งความเร้าใจความมั่นคงความสปอร์ตแบบแท้จริง และเทคโนโลยี ความปลอดภัยที่ครบถ้วน หากคุณเป็นสายซิ่งที่ชอบ feel ของสี่สูบแบบดั้งเดิมชอบการควบคุมที่แม่นยำ และต้องการรถที่มี ดี เอ็น เอ จากสนามแข่งอย่างแท้จริงคันนี้คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด สำหรับคนที่กำลังมองหารถแนวซูเปอร์สปอร์ตที่ให้ได้ทั้งความมันและความมั่นใจ Honda CBR หก ศูนย์ ศูนย์ RR ปี สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบที่สุด ทั้งดีไซน์การควบคุมเทคโนโลยี และอารมณ์การขี่ทุกอย่างรวมเข้าด้วยกันจนกลายเป็นรถที่ใครเห็นก็รู้ทันทีว่าเกิดมาเพื่อซิ่ง เกิดมาเพื่อสร้างความตื่นเต้น และเกิดมาเพื่อเป็นตำนานอีกครั้งในตลาด หกร้อย ซีซี